ว่าสิให้เปลืองคำว่าเจริญนี่ ต้องยกให้ประเทศไทย ใส่คำว่าเจริญได้เปลืองแฮงเปลืองอีหลีเปลืองคำนี้ เนาะ
บ่าววิลี่เอาคอยถามเจ้าแน่ผู้ที่เคยใช้รถใช้ถนน อันนี้เฮาบ่ได้เปรียบเทียบเฮายกตัวอย่าง
จ้า
ให้เบิ่งว่าอยู่ฝั่งลาวนี่ขับรถนี่เป็นจังไดการสัญจรนะอันนี้บ่ได้เปรียบเทียบนะแค่ยกตัวอย่างให้เห็น
บ่ได้เปรียบเทียบเนาะเว้าจากประสบการณ์ที่เห็นเนาะอยู่บ้านเฮา
แม่น เออ
ยังแบบว่าบ่สามัคคีกันปานใด
ยังบ่สามัคคีกันปานใดแม่นบ่
แม่น ยังบ่สามัคคีกันปานใดบ่คืออยู่นี่สามัคคีกันดี รถหลายอยู่แต่ว่า เป็นระเบียบดีเนาะ จอดรถก็เป็นระบบระเบียบบ่อนจอดก็จึงจอดได้เนาะ บ่แม่นว่าสิขึ้นไปจอดเหยียบฟุตบาทเลยบ่มี
สวัสดีเปล่า
เจ้าสบายดี
อ่ะ มื้อนี้กะว่าได้กะพาเพิ่นมาลิ้นมาเที่ยวนะทุกคนมื้อนี้กะได้ไปหลายบ่อนเลยแหละแต่ว่าอยากมาสอบถามเพิ่นอีกทีหนึงว่าเพิ่นเคยได้มาจุดนี้แล้วบ่เคยมายังจุดนี้
บ่เคยมา
บ่เคยมาจักเทื่อเลยบ่
นั่นแหละ
ยังก็บ่เคยมาจักเทื่อมาอยู่ไทยได้จักเดือนก็2 เดือนแล้วเนาะ
2 เดือนแล้ว
บ่เคยมามื้อนี้เพิ่นมาเนี่ยก็เลย ขออาสาพาเพิ่นมาเปิดหูเปิดตานะ
เจ้า
มาอยู่ที่ลานใบบัวหรือว่าตรงหน้าห้าง MBK นะไปขึ้นมาเบิ่งเลยว่า อยู่นี่นี่นักท่องเที่ยวหลายเด้
นักท่องเที่ยวมักมาหวะ
แม่นเขาเจ้ามักมาหลายเด้ ผมมันเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่ว่านักท่องเที่ยวให้ความสนใจ
เจ้า
รายการมันเชื่อมต่อกับสยาม ไอ้
ยามพารากอน
ใช่สยามพารากอน มันเชื่อมต่อกันมันก็เลยเห็นให้คนนี่หลายเจ้าเบิ่งที่
โอ้เชื่อมต่อกันสามารถย่างไปหาสยามพารากอนได้เนาะ
แม่น รู้สึกจังไดมาอยู่จุดนี้ ความรู้สึก
ถือว่า คักดีแปลกตาดี
เนี่ยความคิดสร้างสรรค์ของเมืองไทยของคนไทย
คนไทยเพิ่นก็สร้างเฮ็ดเนาะ มีบ่อนให้ นั่งดินเนาะ นั่งดินย่างดินงามดีนี่
เจ้าสิบ่สร้างเฮ็ดจังไดปกติมันเป็นสี่แยกนะสี่แยกธรรมดาเด้ แต่เพิ่นคิดได้จังได ใช้สี่แยกให้เกิดประโยชน์ก็คือสร้างสกายวอล์กหรือว่าสร้างสถานที่ท่องเที่ยว
จ้า
ให้ คนไทยคนต่างชาติขึ้นมาเล่นมาถ่ายรูป ประหยัดพื้นที่บ่
อ๋อ ประหยัดพื้นที่แบบว่าให้เป็นประโยชน์ได้มานั่งดินได้
นั่นแหละ มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนี่เพราะหยังเพราะว่าข้างล่างก็รถแล่นเนาะ
จ้า
อยู่ข้างบนเนี่ยก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเป็นสกายวอล์กที่ชาวต่างชาติเนี่ยให้ความสนใจเด้ไปย่างมาพี่
เป็นความคิดสร้างสรรค์ดีแล้วก็เป็นประโยชน์หลายเนาะ
แม่น เจ้าสิว่าจังได๋สาวเบิ่งติล่ะ สะออนบ่
สะออนสะออน
สะออนเมืองไทยบ่เบิ่งแหน่
รู้สึกว่า <coughs> คักดีนะเบิ่ง
เจ้าเบิ่งติล่ะ เนี่ยนักท่องเที่ยวนี่ เขาเจ้ามาเขาเจ้าบ่ได้มาซื่อๆ ถ่ายรูปเด้เบิ่งแหน่
แบบว่าเบิ่งจังได๋ก็บ่น้อยหน้าประเทศอื่น
เนี่ย เจ้าเบิ่งติล่ะ ไป มีแต่ชาวต่างชาตินะทุกคน โอ้โห มื้อนี้พาบ่าวบิลลี่นะ มาเที่ยว เป็นจังได๋บ่าวบิลลี่
คัก คัก คัก
สมคำล่ำลือบ่เมืองไทย
แม่น สมคำล่ำลือ ประเทศไทยไม่น้อยหน้าใคร คำนี้บ่เกินจริงอีหลี แบบว่ายุโรปมีแบบใด ไทยก็มีแบบนั้นคือกัน แบบว่าบ่น้อยหน้าเด้
มาไทยต้องมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองไทยเนาะ
มาเบิ่งสถานที่
เพราะว่าเป็นที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงาม
สถานที่ท่องเที่ยวนี่หลายเนาะ คิดว่าเที่ยวมื้อหนึ่งนี่ไปทั่วอยู่บ่
โอ้ บ่น่าทั่วดอก ยาก เพราะว่ามันยิ่งใหญ่ กว้างไกลนะ แล้วก็บ่แปลกใจที่ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติมา เจ้าเบิ่งติล่ะ ชาวต่างชาติมาก็จะถ่ายรูปเต็มเลย เจ้าย่างรอบๆ เบิ่งแน่นี่ เจ้าเบิ่งแน่ นี่เบิ่งแน่ มากันเป็นคู่ๆ แบบนี้เลยนะ โอ้ ย่างไปทางนั้น โอ้ย ทางนั้นจะเป็นหน้าห้างนะ ทางนั้นก็จะเป็นหน้าห้าง MBK นะทุกคน บ่าวแนวก็เคยมาจุดนี้หลายรอบแล้วทุกคน นี่สาวสวยน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน มีแต่คนน่ารักเลยนะ บ่าววิลลี่เนาะ มีแต่คนงามๆ เนาะ
โอ้ รู้สึกดีเนาะ เห็นคนงามเนาะ
รู้สึกดีจ้า เห็นคนงามเนาะ เจ้าเบิ่งติล่ะ มาเขาเจ้าบ่ได้มาซื่อๆ เด้ บ่าววิลลี่ มาถ่ายรูปลงสตอรี่ โปรโมทให้ประเทศไทยอีกเด้
แม่น
ประเทศไทยแฮ่งโด่งดังไปไกลทั่วโลกพุ้นดอก
เขามาโปรโมทซอยกัน เขามาอวดว่าเขาได้มาประเทศไทย แม่น ประเทศที่เจริญ
ถูกต้อง บ่าววิลลี่
เขาได้มาอวด
สะออนบ่
สะออน สะออนครับ ทีแรกว่าสิบ่ถ่ายคลิปเองนะ เดี๋ยวจักหน่อยสิถ่ายคลิปตัวเองเด้อ อยากอวดคือกัน เห็นเขาอวดหลายอดบ่ได้
ไหนๆ ซื้ออีกนะเบิ่งนี่ มีเพลงดนตรีสดอีกนะ ให้ฟังฟรีนะ บ่าววิลลี่ คักบ่เจ้า
สร้างสรรค์ดี สร้างสรรค์ดี
อันนี้ก็คือห้าง MBK
Center
ครั้งแรกที่ได้มา รู้สึกประทับใจหลายบ่
ประทับใจ ประทับใจ คุ้ม จากที่แบบว่าเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ มีวันหยุดมื้อเดียว มื้อนี้ได้มาเที่ยว มื้อนี้รู้สึกเซาเมื่อยเลย
ว้าว
รู้สึกดีใจเนาะ
เขาบอกแล้วนะเมืองไทยเป็นเมืองศรีวิไลจริงๆ
แม่น
ใครมาก็ต้องอึ้งต้องว้าว นะเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเพิ่นนี่
แม่นแล้วเมือง ศรีวิไล
บอกเลยว่ามันสุดยอดอีหลี เจ้าเบิ่ง การประหยัดพื้นที่รถไฟ 2-3 เส้นเจ้าคิดจังไดกับเหตุการณ์แบบนี้
โอ้คิดว่า เพิ่นนะจัดสรรได้ดีเนาะ วิศวกรนี่เก่งหลายเป็นวิศวกรไทยบ่จักนี่สร้างได้
น่าจะ
เพราะว่า เคยเห็นนะ ยูทูบเบอร์แรงงานลาวเฮาเพิ่นว่าเป็นของ วิศวกรไทยเองเป็นผู้สร้างเนาะอันนี้เฮาก็ข้อมูล บ่ละเอียดเนาะเฮาก็บ่ได้รู้หลายเนาะก็แลกเปลี่ยนนำพี่น้องเด้อ ว่า เป็นของวิศวกรไทยแม่นบ่สร้างนี่คือว่าเก่งแท้ จัดการพื้นที่ได้ดีเนาะ สุดยอดสุดยอด
เมืองที่ล่ะ เมืองไทยเมืองศรีวิไล ถนนเส้น
ถ้าว่าสิให้เปลืองคำว่าเจริญนี่ ต้องยกให้ประเทศไทยใส่คำว่าเจริญได้เปลืองแฮงเปลืองอีหลีเปลืองคำนี้ เนาะหลายคนก็ใส่ได้เปลืองบ่แม่นมีแต่เฮาเนาะ
ไม่ทุกคนใส่เกือบทุกมุดเหมือนทุกคนเนาะ
แม่นใส่หมดทุกคนน่ะต้องใส่คำว่าเปลืองแฮงคำว่าเจริญนี่เปลืองอีหลี
เห็นจังซี่เจ้าหูซึกจากไหนเอาเบิ่งนี่เปิดทุกผู้คนเพื่อบัดยืนกันเขาเจ้าเห็ดหยังยืนเห็ดหยังเด้
รู้สึกว่างามตาเบิ่งติ รถหลายอยู่แต่ว่าเป็นระเบียบดี
นี่แหละจุดเด่นของเมืองไทย คือความเป็นระเบียบความมีวินัยนะ
แม่น เพิ่นสามัคคีกันเด้
แม่น
ถ้าเว้าถึงความสามัคคีนี่ต้องนึกถึงประเทศไทยคือกัน
ถูกต้อง
สามัคคีหลาย
บ่าววิลลี่เอาคอยถามเจ้าแน่ผู้ที่เคยใช้รถใช้ถนน อันนี้เขาบ่ได้เปรียบเทียบเขายกตัวอย่าง
จ้า
ให้เบิ่งว่าอยู่ฝั่งลาวนี่ขับรถนี่เป็นจังไดการสัญจรนะนี่บ่ได้เปรียบเทียบนะแค่ยกตัวอย่างให้เห็น
บ่ได้เปรียบเทียบเนาะเว้าจากประสบการณ์ที่เห็นเนาะอยู่บ้านเฮา
แม่น
ยังแบบว่าบ่สามัคคีกันปานใด
ยังบ่สามัคคีกันปานใดแม่นบ่
แม่น ยังบ่สามัคคีกันปานใดบ่คืออยู่นี่สามัคคีกันดี รถหลายอยู่แต่ว่า เป็นระเบียบดีเนาะ จอดรถก็เป็นระบบระเบียบบ่อนจอดก็จึงจอดได้เนาะ บ่แม่นว่าสิขึ้นไปจอดเหยียบฟุตบาทเลยบ่มีอยู่นี่
ก็ถือว่ามีความแตกต่างเนาะ
แม่นน่ะมี
ที่เขายกประเด็นขึ้นมาให้เห็นเพื่อให้มันชัดเจนเพราะว่า
แม่นน่ะ
บาเบลลี่ก็เคยขับรถเนาะ
แม่นน่ะเคยขับรถ
เคยขับรถเคยใช้รถใช้ถนนอยู่ที่ฝั่งลาวเนาะ
เจ้า แม่น
บ้านเขาเองเนาะ
เคยจอดเหยียบฟุตบาทคือกันเนาะ
ว้าย คือว่าจังสั้นละบาทที่นี่
เอ้าก็ มันเป็นนำ
หรือว่ามันเป็นแบบ คนมันความเคยชินหมดหรือยังไงมันเป็นความเคยชิน
ความเคยชินเราเห็นคนอื่นเฮ็ดเราก็ได้เฮ็ด้
โอ ก็คือมันเฮ็ดตามๆกันมา
แม่น
ว่าซั่นเถาะ
มันเป็นนิสัย
เคยขึ้นไปจอดอยู่ริมฟุตบาทอะนะที่ว่าเป็นทางคนย่างอะนะ
แม่นเคยจอดเนาะโดยความที่ว่าเฮาขับรถพระอาจารย์แหน่
โอ้
เจ้าหน้าที่ยังเพิ่นก็จื่อป้ายเด้อว่ารถพระอาจารย์อนุโลมไปก่อนนิดนึง
อ๋อ ที่ว่าถ้าเกิดเป็นรถพระอาจารย์ก็จะมีในกรณีพิเศษบ่
แม่นอาจจะมีกรณีพิเศษแหน่
ก็คืออาจจะแบบ ให้พระอาจารย์นี่เดินทางสะดวกสบายก็คือแบบอาจจะบ่ได้ตรวจหยังมากมาย
แม่น
โอ
อัน้นี้กรณีพิเศษเนาะแต่ว่า คันดีแท้ให้ทุกคนเนาะให้พี่น้องชาวลาวเฮาผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นไปได้ก็อยากให้เบิ่งประเทศไทยเฮาเป็นแบบอย่างเอาไปนำใช้เนาะเฮาสิท่าแต่ว่าให้เจ้าหน้าที่บังคับมันก็บ่ได้เดะ
ปฏิบัติ
พวกเฮาก็ต้องร่วมใจกันสามัคคีกันปฏิบัติแนวใดมันดีเนาะ อันนี้ก็คือบ่ได้เว้าเปรียบเทียบเนาะเพียงยกตัวอย่างที่ดีให้เบิ่ง
แค่ยกตัวอย่าง เพื่อให้เห็นให้มันมีความชัดเจนมากขึ้น
แม่น
เนาะ
คือน้องเองเนาะน้องเองมาเห็นจังซี่แล้วบัดน้องเมื่อบ้านนี่สมมุติว่าพระอาจารย์ใส่ขับรถนี่ก็สิเอาตัวนี้เป็นแบบอย่างแหล้วเนาะ
เนี่ยเขาเห็นแบบนี้เขาสามารถเอานำไปปฏิบัติตามได้เด้เนาะ
แม่นแล้วปฏิบัติตามได้เนาะ
มันเป็นเรื่องที่ดี
แม่นแล้ว
ความเป็นระเบียบความเป็นวินัยในการสัญจรในการใช้รถใช้ราง
เจ้า เพราะว่านี่คือแบบอย่างที่ดีเด้เฮาควรเอาไปปฏิบัตินำใช้เนาะ
บาเบลี่มาครั้งแรกมาเห็นความเจริญของเมืองไทยนี่ตกใจบ่
ตกใจ
เพราะว่าเห็นแต่ในโทรทัศน์ แต่ว่าความเป็นจริงไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้
บ่เคยเห็นเลยรู้สึกแบบว่า ว้าว Amazing Thailand <laughs> บ่ต่างจากคนต่างชาติเนาะเพราะว่าคนต่างชาติ
เอา
มาไทยนี่เพิ่นก็ต้องว่าว้าว Amazing Thailand นั่นแหละ
เขากับต่างชาติคือกันเด้
แม่น
เขากับต่างชาติกันเด้เขากับเป็นคนลาวเด้
เอาก็ แบบต่างชาติอยู่แต่ว่า
แต่ว่า
เฮามีจุดพิเศษคือ DNA คล้ายๆกันกับไทยเนาะมันก็ได้แบบว่า
อ๋อ
บ่อยาก
ก็เลย
ต่างชาติปานใด
เขาพูดง่ายๆก็คือการสื่อสารกันมันง่ายขึ้น
แม่นเอิ้นว่าต่างชาติหน่อยนึงก็ได้เฮาบ่ต่างแฮง
แล้วก็สิ่งที่สำคัญมีเพลงมีหยัง ชาวต่างชาติมาเห็นแล้วก็มักชื่นชอบเมืองไทย
เนาะ
เพราะหยังนี่แหละเพลงก็ ฟังฟรีชมฟรี
แม่น มีการมาแสดงเพลงกันดิดนี่เนาะ
ถ่ายรูปกันสนั่นหวั่นไหวมาเป็นลี่
โอ้
โอ้
เขาสิบ่ถ่ายรูปบ่ถ่ายคลิปเลยนี่ เดี๋ยวจักหน่อยก็ต้องได้เปิดคลิปตัวเองเด้ออย่าลืมอย่าพลาดต้อง
อย่าลืมไป
ไปติดตามต่อที่ช่องแรงงานลาวในไทยเนาะ เพราะว่าเฮาเห็นสิ่งงามๆจังซี่ก็คือเฮาเว้ากันน่ะไผสิอดได้ไผสิอดนำเสนอเนาะ
อ่า
เฮาก็ต้องนำเสนอออกไปเนาะสิ่งมันจบมันงามเนาะ
อ่า
บางที ในประเทศอาเซียนเฮาเพิ่นอาจจะเอาไปเป็นแบบอย่างที่ดีได้ โอ้ประเทศไทยเป็นแบบอย่างที่ดีให้ขนาดว่า พื้นที่น้อยๆส่ำนี้นะเนาะขออนุญาตนำเนาะเฮาสิว่าพื้นที่น้อยๆก็บ่ได้แต่ว่าเพิ่นมาสร้างเป็นประโยชน์
นี่มันขึ้นอยู่กับตัวนี้ดิ
ความคิด สร้างสรรค์แม่น สลาดสลาด IQ สูง
พอยัง แค่มันเป็นสี่แยกธรรมดาทั่วไปแต่เอามาไอเดียสร้างไอเดียขึ้นมา
เจ้า เจ้า
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นสกายวอล์ก เป็นถนนคนเดิน
เจ้า
ตกกลางคืนนี่แฮงงามเด้
แม่นงามงาม
สว่างไสวเด้ เจ้าก็สิเห็นที่ข่อยมาถ่ายเบิ่ง สว่างไสว
เจ้า กลางเว็นนี่ยังว่างามอยู่นี่ กลางคืนแฮงสิงาม ตัวนี้ต้องขอชื่นชมวิศวกรไทยเด้อ ต้องขอชื่นชมหลาย ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ เป็นสิ่งที่ดีแฮงเนาะ ถือว่าชื่นชมจากใจเลยอันนี้ สุดยอดหลาย
ເອົາ ທຸກຄົນ ຈົບພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະ ຈາກໃຈຂອງບ່າວບິນลี่เนาะ
ເຈົ້າ.
ເພິ່ນກະໄດ້ບອກທຸกคนແລ້ວແຫຼະວ່າ ມີຄວາມປະທັບໃຈແບບໃດ ໄດ້ມາเมืองไทย ຮູ້ສຶກແບບໃດ ເພິ່ນກະໄດ້ເລົ່າໃຫ້ພີ່ໆນ້ອງໆເຮົາຟັງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ຄລິບນີ້ກະຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ລະກັນ ຂໍກ່າວຄຳວ່າ
ສະບາຍດີ สวัสดีครับ.